สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการบ้านฟ้าเคียงดาว 7 โรจนะอุทัยอยุธยา ที่นี่อยู่ระหว่างอุตสาหกรรมโรจนะ 2 และ 3 อยู่ด้านหลังโรงงานอิชิตัน ห่างจากตัวเมืองอยุธยาประมาณ 15 กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านตัวอย่างข้างในนะคะ ที่นี่มีบ้านเดี่ยว 2 ชั้น บ้านเดี่ยวชั้นเดียวและบ้านแฝดเราเข้าไปดูบ้านเดี่ยวกัน หลังนี้เป็นบ้านขนาด 8 เมตรครึ่ง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว ด้านที่จอดรถอันนี้ก็จะจอดรถได้ 2 คันค่ะ ที่จอดรถนะคะ จอดรถด้านในได้ 2 คัน ยกพื้นขึ้น 50 เซนติเมตรค่ะ อันนี้พอเป็นบ้านตัวอย่างเราก็ปูกระเบื้องโรงรถให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็มีสวนหน้าบ้านที่จัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เข้ามาด้านในก็จะเจอเป็น โต๊ะทานอาหารนะคะ ที่เราจัดลำลองเอาไว้ให้โต๊ะทานอาหารที่จัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างซึ่งหิ้วกระเป๋าเขาอยู่ได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะทานอาหาร แล้วก็มีตรงนี้มีโซฟา โต๊ะกลางชั้นวางทีวีเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ค่ะ อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างที่เราจัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อย ออกจากห้องรับแขกมาก็จะเป็นห้องครัว ที่เราเตรียมอุปกรณ์ต่างๆเอาไว้ให้แล้วเช่นกัน มีเคาน์เตอร์ครัว ที่เราทำเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เคาน์เตอร์ครัวของเราก่อด้วยอิฐมอญแดง ก่ออิฐฉาบปูนแล้วก็ปูกระเบื้องทับอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นความแข็งแรงทนทานนั้นยอดเยี่ยมมากๆค่ะ อันนี้เราก็มีที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆภายในครัวเรือนนะคะ ที่เราทำเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นถ้วยชาม ต่างๆก็สามารถเก็บที่นี่ได้ค่ะ แล้วเราก็ปูกระเบื้องให้ห้องครัวนะคะ เราจะปูกระเบื้องผนังให้ค่ะ ปูให้ด้านข้างทั้งหมดเลย ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะมีแผงควบคุมไฟฟ้าที่ จะตัดเวลาไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าดูดไฟรั่วอะไรพวกนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมไฟฟ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ ในห้องครัวเราก็จะมีส่วนของห้องน้ำที่เป็นห้องรับแขกนะคะ ห้องน้ำที่สามารถที่เอามีเอาไว้สำหรับรับแขก ซึ่งเราจัดเอาไว้ให้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีส่วนของโซนแห้งโซนเปียก เราทำผนังกั้นเอาไว้ให้ด้วยนะคะ เวลาอาบน้ำน้ำจะได้ไม่กระเด็นออกไปด้านนอก แล้วก็ทำเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าเอาไว้ให้ด้วยนะคะ เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าของเราก็เหมือนกันค่ะ เราก่อด้วยอิฐมอญแดง ก่ออิฐฉาบปูน แล้วก็ปูกระเบื้องอีกทีหนึ่ง สุขภัณฑ์ใช้ของ American Standard ค่ะ อันนี้เป็นด้านล่างส่วนของด้านล่าง ตรงนี้นะคะมีที่ว่างอยู่ เราทำเป็นห้องเก็บของให้กับลูกค้าค่ะ ห้องเก็บของที่เราทำไว้ให้กับลูกค้าเป็นห้องใต้บันได สามารถเก็บของใช้ภายในบ้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทำสวน อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านสามารถเก็บไว้ในนี้ได้ค่ะ บันไดของเราใช้เป็นบันไดไม้ ค่ะ ตรงส่วนของหน้าต่างเราจะทำ หน้าต่างเอาไว้ให้นะคะ สามารถเปิดให้อากาศถ่ายเทเข้ามาได้ อันนี้แล้วก็ช่องด้านบนก็เป็นช่องแสง ให้แสงผ่านเข้ามาได้ค่ะ แล้วเราก็ทำผ้าม่านติดเอาไว้อย่างสวยงาม ต่อมาเราก็จะมาดูห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ที่ จัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยแหละค่ะบ้านตัวอย่างของเรานะคะ สโลแกนบ้านตัวอย่างของเราคือหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย มีอุปกรณ์ครบทั้งหมดตู้เตียง โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วห้องนี้ก็มีชั้นวางทีวีด้วยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ จะตกแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ออกมาจากห้องนอนใหญ่ ก็จะ มีระเบียงด้านหน้าที่เราจัดเอาไว้ให้นะคะ ที่นี่วิวทิวทัศน์สวยงามค่ะนะคะ อันนั้นเป็นถนนทางเข้า แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นที่โล่งๆนะคะ อากาศดีมากๆค่ะ ตรงนี้อากาศดีมากๆ นี่เป็นห้องนอนใหญ่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกัน นี่ก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ รวมกันนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ ด้านบนจะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ที่เราทำห้องน้ำหนึ่งห้อง เพราะว่าเราต้องการให้ห้องน้ำนั้นใหญ่ค่ะ ใหญ่พอนะคะ ถ้าเกิดว่าแบ่งเป็นสองห้อง ห้องน้ำจะเล็กลง เราเลยใช้ด้านบนเป็นห้องน้ำห้องเดียว ซึ่งเป็นห้องน้ำที่ใหญ่มาก แบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียก ตรงนี้เป็น ที่อาบน้ำนะคะ แล้วก็มีผนังกั้น แล้วก็กระเบื้องจะเป็นกระเบื้องแบบหยาบนะคะ เวลาเดินพื้นจะไม่ลื่นค่ะ แล้วก็ทำเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าเอาไว้ให้ด้วย สุขภัณฑ์เหมือนเดิมค่ะ ใช้ของ American Standard ค่ะ วันนี้ก็จะมีประตูอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนที่2กัน ห้องนอนที่2ก็ จัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครบหมดเหมือนกันค่ะนะคะ ตู้เตียงโต๊ะเครื่องแป้ง แม้แต่ผ้าปูที่นอนหมอนเราก็เตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนาดเตียงก็คือ 6 ฟุตสามารถอยู่อาศัยได้ ห้องนี้อยู่อาศัยได้2ท่านสบายๆค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนที่2 เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่3กัน ห้องนอนที่3ก็เช่นกันนะคะ จัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นเตียงขนาด 5 ฟุตค่ะ แล้วก็มี ตู้เตียงโต๊ะเครื่องแป้ง มีชั้นวางทีวีให้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะมาดูด้านหลังกัน อันนี้คือด้านบ้านที่อยู่ด้านหน้าโครงการนะคะ ด้านหลังก็เราทำถนนน้ำไฟสาธารณูปโภคครบหมดแล้วค่ะ แล้วก็จะมี บ้านแฝดด้วยนะคะ บ้านแฝด ทั้งหมด 6 หลังที่เรากำลังก่อสร้างอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานชิตันนะคะ ที่นี่เป็นโรงงานสะอาดนะคะ อากาศดีมากๆค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ขนาดหน้ากว้าง 8 เมตรครึ่ง เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านตัวอย่างที่เป็นบ้านขนาด 6 เมตรครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านเดี่ยว 2 ชั้นที่เป็นขนาด 6 เมตรครึ่งกันค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด 6 เมตรครึ่ง เป็นบ้านตัวอย่างที่เราจัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ขนาด 6 เมตรครึ่งค่ะ พื้นที่ใช้สอยก็อยู่ที่ประมาณ 130 ตารางเมตร เข้ามาก็จะมีโซฟาโต๊ะกลางชั้นวางทีวีเอาไว้ให้ แต่ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างซึ่ง เรา มีเฟอร์นิเจอร์เอาไว้ให้บางส่วนที่เหลือก็เอาไว้ให้ลูกค้าจัดแต่งด้วยตัวเองกันค่ะ พื้นที่ยังเหลือพื้นที่ว่างมากๆเลย อันนี้เราก็เข้ามาดูห้องครัวกัน ห้องครัวที่จัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัว เอาไว้ให้แบบนี้เลยค่ะ ออกจากห้องครัวก็มาเป็นพื้นที่ซักล้างด้านหลัง ที่มีพื้นที่เหลือนะคะ ใครจะเอาไว้ตรงนี้เป็นพื้นที่ซักล้างปล่อยโล่งๆแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะต่อเติมเพิ่มแบบบ้านหลัง ข้างๆก็ได้นะคะ ตรงนี้เรามี ปลั๊กไฟ มีก๊อกน้ำ มีท่อระบายน้ำให้ด้วยนะคะสำหรับเครื่องซักผ้าปูกระเบื้องให้เรียบร้อยเลยค่ะ นี้เป็นครัว เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านล่างจะมีห้องน้ำ ด้านล่างด้วยนะคะ ห้องน้ำที่เราจัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตว่าห้องน้ำของเรากระเบื้องแต่ละห้องจะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นห้องน้ำด้านล่าง หลังนี้เป็นบ้านที่ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็มีห้องเก็บของใต้บันได เอาไว้ให้ค่ะ ห้องเก็บของใต้บันไดเอาไว้เก็บของใช้ภายในบ้านต่างๆได้ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นมาชั้น2มาดูห้องนอนกัน หลังนี้ก็จะทำผ้าม่าน หลุยนะคะ ใช้ม่านหลังนี้ใช้ม่านหลุยค่ะนะคะ แล้วก็มีช่องแสงเอาไว้ให้ด้วย ค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ ที่ มีเฟอร์นิเจอร์ครบ หมดเลยค่ะ แล้วก็หลังนี้ตกแต่งด้วยผ้าม่านหลุยค่ะ ผ้าม่านหลุยก็จะ เป็นผ้าม่านที่สวยเลยทีเดียวค่ะ ผ้าม่านวอลเปเปอร์เราจับให้ match กัน แล้วก็ตรงนี้มาก็จะมี ที่ ออกมาตรงระเบียงด้านหน้าค่ะ ระเบียงด้านหน้าหลังนี้กว้างมากๆค่ะ ลูกค้าจะอยู่แบบนี้ หรือว่าจะต่อเติมเพิ่มเหมือนหลังข้างๆที่ทำเอาไว้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็น ระเบียงของ บ้านเดี่ยว2ชั้นขนาด6เมตรครึ่ง ระเบียงห้องนอนใหญ่ ต่อไปเราจะไปดู ห้องนอนที่2กัน ห้องนอนที่2ก็จะแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยเช่นกันค่ะ มีผ้าม่านวอลเปเปอร์ซึ่งผ้าม่านกับวอลเปเปอร์เนี่ยสีก็จะ match กันนะคะ อันนี้ก็ขนาดเตียง 5 ฟุตค่ะ แล้วก็มีตู้ มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ ต่อมาก็จะเป็นห้องนอนที่3 ห้องนอนที่3นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่กระทัดรัดลงมาหน่อยนะคะ ใช้เตียง 3 ฟุตครึ่งค่ะนะคะ ซึ่งตกแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ผู้ใหญ่ก็นอนได้นะคะ 3 ฟุตครึ่ง คนเดียวนอนได้สบาย เตียงก็จะเป็นเตียงมาตรฐานอยู่แล้วนะคะ ซึ่งสามารถใช้ผู้ใหญ่หรือเด็กก็สามารถใช้ได้ ห้อง ข้างบนก็จะมีห้องน้ำใหญ่ ไว้ให้1ห้องค่ะ ห้องน้ำใหญ่ที่แบ่งโซนแห้งโซนเปียก ตรงนี้เราใช้กระจกกั้นเวลาอาบน้ำก็จะไม่กระเด็นออกไปด้านนอกนะคะ มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างค่ะ ในห้องน้ำก็จะมี ที่วางแชมพูสบู่ ยาสีฟันต่างๆ ก็สามารถวางที่นี่ได้ แล้วก็ทำหน้าต่างเอาไว้ให้นะคะ สามารถเปิดให้อากาศถ่ายเทได้ ถ้าเกิดห้องน้ำมีกลิ่น เราก็สามารถเปิดหน้าต่างออกไปได้ อันนี้เป็นห้องน้ำด้านบนค่ะ หลังนี้เป็นบ้านแฝด บ้านแฝดชั้นเดียว ตัวบ้านไม่ติดกันนะคะ เราจะทำให้ติดกันเฉพาะในส่วนของโรงรถเท่านั้น ส่วนผนังตัวบ้านแยกออกจากกันค่ะ เป็นบ้านแฝดขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เป็นบ้านตัวอย่างที่เราตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ อันนี้หลังนี้เป็นหลังมุมค่ะนะคะ ใครที่ซื้อบ้านช่วงนี้ก็จะได้ ทำเลที่สวยๆนะคะ อันนี้เป็นหลังมุมที่เราจัดเป็นบ้านตัวอย่าง แล้วก็ทำราคาโปรโมชั่นให้ด้วย บ้านแฝดชั้นเดียวของเราเป็นบ้านที่เรายกพื้นขึ้น 1 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีบันไดตรงทางเข้าหน้าบ้านด้วยค่ะ ยกพื้นขึ้น 1 เมตรทำให้ตัวบ้านดูสูงโปร่ง อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างที่เราตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ พอเข้ามาก็เหมือนเดิมนะคะ จะมีโซฟาโต๊ะกลางชั้นวางทีวีเอาไว้ให้ ตรงนี้เราสามารถรับแขกตรงนี้ได้ หรือว่าเป็นที่นั่งเล่นของครอบครัว สามารถซื้อทีวีมาตั้งตรงนี้แล้วก็นั่งดูร่วมกันได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของครัวที่เราก่อเคาน์เตอร์ครัวเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีซิงค์ล้างจาน มีที่เก็บของ แล้วก็มีที่ใส่เตาแก๊ส สามารถทำครัวได้ตรงนี้ มีแผงควบคุมไฟฟ้าของบ้านไว้ให้ด้วยค่ะ แล้วก็เปิดออกไปด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่ว่างในส่วนของซักล้างที่เราปูกระเบื้องเอาไว้ให้แล้วเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟ มีก๊อกน้ำ มีที่ท่อระบายน้ำที่เราทำเอาไว้ให้สามารถตั้งเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลัง เราจะไปดูห้องนอนกัน หลังนี้มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เป็นบ้านแฝดที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ที่จัดแต่งเอาไว้ มีเฟอร์นิเจอร์ครบทั้งหมดค่ะ นี่เป็นห้องนอนใหญ่ มีตู้เตียงโต๊ะเครื่องแป้งจัดแต่งเอาไว้ให้ ต่อมาก็จะเป็นห้องนอนที่2 ห้องนอนที่2ก็ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ใช้เตียงขนาด 5 ฟุตสามารถอยู่อาศัยได้ 2 ท่านสบายๆค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นห้องนอนที่3 ห้องนอนที่3 ห้องนี้จะมีห้องน้ำอยู่ด้านในด้วยค่ะ มีห้องน้ำในตัวที่เราจัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับห้องนอนที่3 ก็มีตู้เตียงโต๊ะเครื่องแป้งจัดแต่งเอาไว้ให้เช่นกันค่ะ อันนี้ตู้เสื้อผ้าสวยเลยทีเดียวนะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง ห้องนอนที่3 แล้วก็เป็นห้องน้ำที่2 หลังนี้จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องที่2ค่ะ หลังนี้เป็นบ้านแฝดชั้นเดียว ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ หลังนี้ปูกระเบื้องโรงรถเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถจอดรถได้ 1 คัน แต่ถ้าเกิดใครจะจอดซ้อนกันก็สามารถจอดได้ 2 คันค่ะ จัดสวนเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านแฝดมีพื้นที่ด้านข้างด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านข้างที่เหลือเอาไว้ หลังนี้ 41 ตารางวาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อระบายน้ำรอบบ้าน ตรงนี้เป็นที่สำหรับฉีดน้ำยากำจัดปลวกที่เราทำเอาไว้ให้กับลูกค้า เวลาลูกค้าอยู่ไปนานๆ ก็สามารถให้บริษัท ที่กำจัดปลวกนะคะ มาฉีดปลวกตรงนี้ได้เลยค่ะ ฉีดง่ายๆ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้าน เป็นส่วนซักล้าง ที่ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ตรงนี้เป็นถังบำบัด มีปลั๊กไฟก๊อกน้ำ มี ที่สำหรับระบายน้ำของเครื่องซักผ้า แล้วก็เนื่องจากว่าเป็น บ้านที่เรายกพื้นขึ้นนะคะ เพราะนั้นก็จะมีบันได 3 ขั้นค่ะ นี่ก็เป็นพื้นที่รอบตัวบ้าน วันนี้อากาศดีมากๆค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ด้านในกัน ด้านใน ไม่ได้ตกแต่งอะไร จะพามาดูจะได้เห็นว่าแบบบ้านที่ยังไม่ได้ตกแต่งนั้นเป็นยังไง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแบบบ้านโล่งๆที่เราทำเอาไว้ให้ มี ซิงค์ล้างจาน มีเคาน์เตอร์ครัว เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ เอาไว้ใส่ถังแก๊ส แล้วก็มีที่สำหรับ ร้อยท่ออุปกรณ์ทำอาหารตรงนี้นะคะ แล้วก็ นี่เปิดออกมาก็จะเป็นด้านหลัง ซึ่งอากาศดีมากๆเลย มีแผงควบคุมไฟฟ้า เอาไว้ให้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ แผงควบคุมไฟฟ้า แล้วก็เราเข้าไปดูห้องนอนกัน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนโล่งๆที่จัดแต่งเอาไว้ให้ ค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนที่1 เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนที่2กัน ห้องนอนที่2 จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัว ตื่นเช้ามา เราก็สามารถเปิดประตูออกมาแล้วก็ชมสวนได้ชมสวนตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นวิวทิวทัศน์แถวนี้ค่ะ ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ขับรถประมาณ 1 ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ อากาศดีมากๆ ใครจะซื้อเป็นที่อยู่อาศัยที่อยู่ประจำหรือจะซื้อเอาไว้เป็นบ้านหลังที่2สำหรับพักผ่อน กับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ ก็สามารถมาอยู่ที่นี่ได้เช่นกันค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำที่เรา จัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนกันห้องน้ำจะมีสเต็ปแบ่งโซนแห้งโซนเปียก ห้องน้ำทั้งหมด2ห้องด้วยกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ห้องที่2เหล่านี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในโครงการบ้านฟ้าเคียงดาว 7 โรจนะอุทัยอยุธยาที่นี่มีทั้งหมด 14 ไร่กว่า มีบ้านเดี่ยวชั้นเดียว บ้านเดี่ยว2ชั้น บ้านแฝด สนใจ เข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวันค่ะนะคะ เบื้องต้นอาจจะส่งข้อความมาสอบถามมาคุยกันก่อน หรือว่าจะสอบถามตามเบอร์ที่ให้ไว้ก็ยินดีเลยนะคะ เรายินดีให้ข้อมูลเกี่ยวกับบ้านในทุกๆเรื่อง ทีมงานของเราเป็นทีมงานมืออาชีพที่มีความรู้เรื่องบ้านพอสมควร เรื่องการยื่นกู้ธนาคารที่ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกังวล ก็ให้มาคุยกับทางทีมงานเราก่อนนะคะ ทีมงานสามารถที่จะให้ข้อมูลเบื้องต้นกับลูกค้าได้ว่ากู้ได้หรือไม่ได้ผ่านหรือไม่ผ่าน แต่ว่าถ้าให้ชัวร์แน่นอนเมื่อลูกค้าซื้อบ้านเราแล้ว วางมัดจำกับเรา 1,900 บาทเท่านั้น เราก็จะเอาข้อมูลต่างๆนี้ไปให้กับทางธนาคาร เพื่อตรวจเช็คเครดิตบูโร ถ้ากู้ไม่ผ่านเรายินดีคืนเงินให้ 100% อย่าลืมนะคะที่จะซื้อบ้านคิดถึงโครงการบ้านฟ้าเคียงดาวค่ะ